ไปเจอร้านแรกของเราเลยดีกว่านะครับ Avocado Books นะครับจากครูทอม
เย้
มาเลยมาเลย
มามา
สวัสดีครับ
มามา
โอ้ยพี่
สวัสดีครับผม
มา
ทอม
สวัสดีครับ
มา
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
มา
ส
ะ
มา
วัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะเต้นกันก่อนไห
ครับ
ะ
มคะมา
ต้องเต้นด้วยครับ
มามาต้องเต้นหน่อยค่ะเฮ้ยเฮ้ย
มางานเต้นนะครับพี่วันนี้นะฮะ
อันนี้ผมสามารถเริ่มซื้อพี่เป๊กได้เลยไหมฮะ
เฮ้ย อะไรนะคะ
ผมสามารถเริ่มซื้อพี่เป๊กกี้ได้เลยไหมฮะ
คุณจะเป็นลูกค้าคนแรกของดิฉันเลยเหรอคะ
ยินดีครับผม ผมชอบลองของแปลกๆอ๋อครับผม
คุณขาย Avocado Book ดีกว่าค่ะ ปกติพี่เป๊กเนี่ยซื้ออะโวคาโดนะคะต้องไปตาม
ครับ
market นะคะวันนี้ดีใจมากๆเลยไม่น่าเชื่อว่าอะโวคาโดทำเป็น
ครับ
book แล้วด้วย
แน่นอนแน่นอนครับ
ค่ะ
คือที่ชื่อว่า Avocado Books เนี่ยเพราะว่าชอบอะโวคาโดเลยฮะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพี่สรุปพี่ขายอะโวคาโดหรือพี่ขายหนังสือนะฮะขอเคลียร์ก่อน
ครับ ครับ ตามหลักแล้วเราดูครับคำหลักเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
อ๋อคำหลักจะอยู่ด้าน
เข้าใจด้าน
อ๋อ
หลัง
หลังคือ book เราขาย
คำหลักอยู่ด้านหลัง
book
แล้วคำหน้าล่ะคะ
ขายหนังสือ
อะไรนะครับ
คำหน้า
คำนั้นพี่เป๊กอยากคลำตรงไหนได้เลยครับผม
อุ้ยถ้าพูดอย่างนี้พี่ชอบคุกเข่าอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปราณีนักเรียนดิฉันด้วย
มีเยาวชนอยู่เยอะ
ครับผม
โอเค
ค่ะ
ฝากถือหน่อยครับพี่เป๊กกี้ครับ
โอ้ยินดีค่ะดิฉันมาเป็นตัว
มาช่วย
ช่วยค่ะ
อ่
ขาย
ยินดีครับ
า
ยินดีค่ะโอเค
เป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับผม Avocado Books เนี่ยนะครับก็เป็นสำนักพิมพ์ครับผมก็คือทำหนังสือขายนั่นเองครับซึ่งของเราเองเนี่ยก็มีทั้งหนังสือประเภท
ครับ
fiction แล้วก็ non-fiction ครับ fiction เนี่ยก็คือเรื่องแต่งคือพวกนิยายรวมเรื่องสั้นต่างๆนะครับ
อ่า
แล้วก็ non-fiction ก็คือนอนแต่งนั่นเอง
แล้วก็
นะคะ
แปลได้ดีมาก
หลายเล่มนอนแต่งจริงๆเพราะนั่งแต่งแล้วคิดไม่ออกนะครับ
เออ
ถึงนะฮะ
non-fiction ของเราเนี่ยจะเป็น Creative Non-Fiction ครับก็คือเราจะหยิบเรื่องที่อาจจะเข้าใจยากหรือว่าเรื่องเฉพาะทางเนี่ยแหละครับมาทำให้เข้าใจง่ายนะครับซึ่งอย่างธุรกิจ
ค่ะ
Avocado Books นี้นะครับก็เพิ่งเริ่มเมื่อช่วงประมาณต้นปีนี้นะครับ
อ๋อเห
โอ
ตอนนี้เนี่ย
รอครับ
ผลิตภัณฑ์ที่
้
สุดยอด
วางขายแล้วเนี่ยก็มี2เล่ม
อ่
ค่ะ
นะครับผม
า
เล่มแรกนะครับคือเล่มนี้เลยครับพี่เป๊กกี้พี่เป๊กกี้อย่าถือเฉยๆเปิดออกมาด้วย
เปิดด้วยค่ะดิฉันขอโทษ
เปิด
นี่
นี่คือ
ด้วย
ช่วยกัน
แพ็กเกจ
เดี๋ยว
ค้าขายนะ
สวยงามนะครับ
นะก่อนจะเปิดดิฉันบอกก่อนเลยว่าแพ็กเกจของเขาดูดีมากนะคะนี่บอกได้เลยว่า167เฉพาะกิจนี่คุณดูสิคะแค่
ว่า ครับผม
ครับ
กล่องเขาก็คุ้มมากๆแล้วไม่น่าเชื่อนะคะเขาขายราคาดีมากเอาก่อนจะเปิดให้ดูเป๊กบอกเลยว่ากล่องนี้ขายเพียง
แน่นอน ครับ
250,000 เท่านั้นเอง
เดี๋ยวครับผม
เดี๋ยวเยอะไปครับพี่เป๊กกี้ครับ
250,000
<laughs> งั้นดูของข้างในก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าคุ้มค่า
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
ราคาเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ใช่เป็นราคา
นี่
อ๋อ
จริงเป็นราคาลงเปิดมาเห็นไหมคะยังไม่เจอหนังสือเลยนะคะ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ให้มันดูซับซ้อนนิดนึงถามว่าเพื่อ
ใช่ครับ เนี่ยเพื่อให้เราได้เปิดอีกช่อง
เป็นกิมมิคเป็นกิมมิค
อ๋อโอเค
หนึ่ง
แล้วเราก็จะเปิดมาแล้วจะดูว่ามันมีเฟรมแบบเก๋มากๆตรงนี้คุณ
ใช่ครับ นี่คือหนังสือ 167 เฉพาะกิจนะครับเป็น
อ๋
ค่ะ
ผลงานแรกของสำนักพิมพ์
อ
Avocado Books นะครับเขียนโดยน้องกิตกฤษจีรพัฒนานุวงศ์หรือน้องกิตนักร้องนำวง Three Man Down นั่นเองนะครับ
อ๋
ค่ะ
อ๋
เล่มนี้
อ
อ
นะครับผมก็คือกิตก็จะเล่ามุมมองแนวคิดต่างๆดูได้ครับน้องอาร์ม
เฮ้ยขอ ดูพรีเมียมพี่
นี่ดูดีมากเลยนะ
ปกเปิกอะไรดูพรีเมียมหมดเลยนะ
แน่นอน
ค่
ครับผม
เออ
ะ
ปกแข็งอย่างดีซึ่งอย่างเล่มนี้เนี่ยเราทำเป็น Limited Edition ด้วยนะครับคือ Pre-order เท่านั้นและถ้าใครอยากได้นะครับ
รส
ตอนนี้ไม่มีขายแล้วครับ ขอแสดงความสมน้ำ
อ้าว
อ้าว
หน้าสำหรับคนที่อยากได้ตอนนี้ด้วยนะครับ
อ๋อคือขายดีแล้วหมดไปแล้ว
แสดงความเสียใจดีกว่าค่ะ
ใช่ครับอ๋อครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจนะครับ
โอ้โหขายดีจนแบบว่าไม่ของหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
หมดเลยครับ แล้วก็เราตั้งใจจะทำให้เล่มนี้เนี่ยพิเศษจริง ๆ นะครับ
โอ้โหเสียดายกะว่าแบบกับพี่ทิพย์เนี่ยอยากได้คนละเล่ม
ครับผม
เออนั่นสิไม่ทันแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
ถ้างั้นเป็นว่าเดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้นะครับแล้วก็ไปปริ้นเอา
ไปปริ้นเอาเอง
อ๋
เองได้
โอ้โ
แล้วไม่ใช่
อ
ห
ส่งไฟล์ PDF ส่งไฟล์ Word ครับ อยากแก้ตรงไหนเผื่ออ่านแล้วไม่ชอบแก้เองได้เลย
คัสตอมไมขนาดนั้น
โทษค่ะ
ใช่ครับกันเอง
งั้นเป๊กกับพี่ทิพย์ก็คือพิมพ์ขายได้เลยนะคะเพราะเรามีกล่องแล้วตรง
ใช่ครับผม
<laughs> นั่นน่ะสิ
นี้ ค่ะ
แข่งกับ Avocado Book
นี่แหละครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นรวมเรื่องสั้นนะครับ ที่จะมี 12 เรื่องจากนักเขียน 12 คนนะครับ ก็จะมีนักเขียนที่มีชื่อนะครับ นักเขียนซีไรต์ก็มาร่วมเขียนกับเราด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมาย ที่จะรวมนักเขียนทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับผมก็
ค่ะ
อ่า
ติดตามกันได้นะครับ
ก็คือเป็นสำนักพิมพ์
ใครที่รักหนังสือพลาดไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งจริงๆ
อืม
แล้วอย่าง Avocado Books เนี่ยนะครับ เราก็ทำเป็นเว็บไซต์ด้วยนะครับ ชื่อว่าเว็บไซต์
อืม
avocadobooks.co นะครับ ในเว็บไซต์นี้เนี่ยเราไม่ได้ขายแต่หนังสือของตัวเองเท่านั้น แต่ว่าเราตั้งใจทำให้เป็นเหมือนกับ
ค่ะ
community ของคนรักการอ่านครับ
อ่
ครับ
คืออย่างผมเองเนี่ยชอบการอ่านอยู่แล้วชอบเข้าห้องสมุดนะครับ
า
เวลาไปประเทศไหนๆ ก็จะชอบไปห้องสมุดของประเทศนั้นๆ เราก็จะหยิบประเด็นเกี่ยวกับการอ่านเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับห้องสมุดจากทั่วโลกครับมาทำคอนเทนต์เพื่อให้นักอ่านทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็เราเป็นพันธมิตรกับสำนักพิมพ์อื่นทั่วประเทศด้วย
อืม
เราก็จะมีโปรโมทขายหนังสือให้สำนักพิมพ์อื่นด้วย เพราะว่าเราไม่ได้มองว่าทุกคนคือคู่แข่ง เพราะว่า
ค่ะ
อ่า
เราขายหนังสือกันคนละเล่มกันอยู่แล้ว ดังนั้นเราช่วยกันขายเวลาใครมีโปรโมชั่นมีหนังสืออะไรออกมาใหม่
อ่า
เราช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับทุกสำนักพิมพ์ครับผม
โอ้ดีมากๆเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป๊กแอบคิดนะคะพี่ทิพย์ขาเพราะว่าพี่ทิพย์เนี่ยเป็นเจ้าแม่แห่งแบบว่า
ครับ
Digital เป๊กยังแอบคิดอยู่เลยว่าตายแล้วเดี๋ยวตอน
อืม
Digital เข้ามาเนี่ยคนที่รักหนังสือจะเสียดายไหมเพราะว่าคือสำนักพิมพ์ต่างๆเนี่ยค่อยๆสูญหายไปแต่
อ่
ครับผม
แบบดีมากมี
า
Avocado Book มาตรงนี้เป๊กรู้สึกแบบไม่รู้อยากจะขอบคุณยังไง
ปลาบปลื้ม พี่เป๊กสามารถขอบคุณได้หลายวิธีครับ
<laughs>
พี่เป๊กอยากขอบคุณวิธีไหนได้บ้างครับผมให้พี่เป๊กเลือกเลย
ทำยังไงได้บ้างคะ มี choice ไหมคะให้สัก
ไม่มีครับไม่มีครับตามใจ customize
เหรอคะ เอางั้นเป๊กขอไปขอบคุณในห้องน้ำแล้วกันค่ะ
โอ้โอ้โอ้ครับหมายถึงนั่งอ่านในห้องน้ำอย่างนี้
น้อง
ค่ะ
ใช่
อ่านน้อง
ก็ไป
ครับใช่
อ่าน
ขอบคุณกันค่ะ
ครับอ่านที่ไหนก็ได้นะครับ
อ่านที่ไหนก็ได้นะคะ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือ Avocado Books เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำแค่ผลิตหนังสือของตัวเองเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครในประเทศนี้อยากจะมีหนังสือของตัวเองนะครับยกตัวอย่างเช่น
อืม
ผู้ประกอบการใดๆก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าอยากจะผลิตหนังสือที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับแบรนด์ตัวเองนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสามารถทำยังไงให้สิ่งที่อยู่ในหัวเนี่ยออกมาเป็นเล่ม
ครับ
ก็สามารถมาพูดคุยกับ Avocado Books ได้นะครับเรา
อ๋
อ่า
ก็ยินดีที่จะเหมือนกับเป็นเจ้าภาพที่มีบรรณาธิการนะครับแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเขียนช่วยดูเรื่องภาพรวม
อ
เยี่ยมเลย
หนังสือเนื้อหาการใช้ภาษาทุกอย่างจัดหน้าส่งพิมพ์
อ๋อ
คือคุณแค่มาพร้อมกับความคิดที่อยู่ในหัว แล้วเราจะสามารถเนรมิตหนังสือให้คุณได้เลยครับ
ถ้าสมมติอย่างน้องอาร์มเนี่ยอยากจะมีหนังสือสักเล่มหนึ่งว่า
ครับ
อ่ะ
แบบโรดแมพการเป็นพิธีกรที่มีอักขระชัดเจนและ
ครับ
เออเออเออได้ไหม
โอ
พูดจาได้ดีแบบ
พี่
้
เนี้ย
ครับ
ได้มา
อยากจะทำ
ทำแบบ
ได้มา
หนังสือทำได้ไหมอ่ะ
ไหนอ่ะก็สามารถแวะไปปรึกษาได้
อ่ะอย่างน้องอาร์มเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เราก็มาคุยกันว่าน้องอาร์มอยากได้หนังสือแบบไหนบ้าง
ครับ
น้องอาร์มมีอะไรในหัวบ้าง
อ่า
อ่า
อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมาคุยกันนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างของ
ครับ
Avocado Books เองเนี่ยนะครับเวลาเลือกที่จะทำงานกับนักเขียนคนไหนเนี่ยเราก็จะเลือกจากคนที่เรารู้จักกันก่อน
อืม
อ่
ครับผม
นะครับ
า
เพราะว่าถ้าเรารู้จักกันแล้วเนี่ยเราสามารถคอมเมนต์กันได้อย่างเต็มที่ว่าคือเหมือนกับว่าทางสำนักพิมพ์เองรู้ว่านักเขียนรู้อะไรไม่รู้อะไรมีประเด็นไหนบ้างที่สามารถจะเอามาถ่ายทอดได้อย่างตัวเนี้ยเราก็ต้องมาคุยกันว่าน้องอาบอยากจะถ่ายทอดยังไงแล้วมาคุยกันว่าเราจะสามารถนำเสนออะไรออกมาได้บ้าง
ครับ ครับ อ่า ครับผม
ว้าว
ก็มาคุยมารู้จักกันก่อน
ครับผม
คุณผู้ชมที่ชมไลฟ์อยู่สมมติยังไม่รู้จักแต่ว่าอยากมาทำหนังสือนี่มีวิธีทำให้รู้จักเขาได้ไหม
ครับ
เออได้ไหม
ฮะ
โอ้ทักมาครับทักมา DM ก็ได้นะครับนัดได้เลยนะครับอายุน้ำหนักส่วนสูงนะครับก็บอกมาได้
ทักเข้ามาปุ๊บ
<laughs>
อายุ
<laughs> ไม่ใช่ละ
อะไรนะ
บง
ไม่ต้องอายุน้ำหนักส่วนสูงค่ะค่ะ
อ๋อเหรอครับอ๋อก็ทักมาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ
ทักมาคุยกัน
ค่ะ
ก็คือ
อืม
เราเองเนี่ยก็รับผลิตหนังสือให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากทำหนังสือก็มาคุยกันได้เราจะให้คำแนะนำทุกอย่างทุกกระบวนการจนคุณได้หนังสือออกมาแล้วก็คุณสามารถนำไปจัดจำหน่ายเองตามช่องทางของคุณเองได้เลยครับ
หนังสืออะไรก็ได้
ใช่ครับคุณอยากทำหนังสืออะไรติดต่อมา
การ์ตูนเด็กไหว้พระสวดมนต์ชีวประวัติ
ได้หมด ได้หมดครับ ได้หมด
ได้หมดทุก
ได้
สุดยอด
อย่าง
หมดครับหรืออย่างถ้าพี่เป็กกี้เนี่ยอยากจะมีหนังสือของตัวเองเป็นหนังสือเกี่ยวกับพี่เป็กกี้แต่
เปิดกว้าง
ค่ะ
อืม
อย่างไรผมก็ประเมินแล้วเฮ้ยถ้าทางสำนักพิมพ์เนี่ยผลิตแล้วขายให้อุ้ย
ครับ
อาจจะไม่รอดขายให้อาจจะไม่รอดเพราะหนังสือพี่เป๊กดังนั้นพี่เป๊กเอาทำเองแล้วไปขายเองดีกว่าอ่ะเราทำให้แล้วพี่เป๊กไปขายเอง
อ๋อ
เนี่ยเป็นแนวคิดที่ชัดเจนพอ
อันนี้ชมหรือด่านะฮะอัน
ครับ
พูดปุ๊บเห็นภาพคุณคะรู้เลยว่าดิฉันไม่ควรทำค่ะ
ทำได้อาจจะมีกลุ่มเป้าหมายของตัวเอง
แต่ว่าอยากทำแต่ว่าดิฉันบอกได้เลยว่าถ้าดิฉันทำเนี่ย
ครับ
Avocado Book นะจะไม่ค่อยเปลืองกระดาษ
เอ้าทำไมฮะ
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
อ้าวหน้าเดียวก็เหลือแล้ว
อ๋อ
แหมเวลาจำกัดเสียดาย
น่าสนใจน่าสนใจ
ค่ะ
จังเลยอยากจะให้ขายของอีกสักนิดนึงเลยดีกว่าฮะอยากจะสนับสนุนอยากจะติดต่ออยากจะซื้อทางไหนบ้างครับผม
ครับผม ครับผมถ้าใครสนใจหนังสือในเครือสำนักพิมพ์ Avocado Books นะครับซึ่งในปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีผลงานอีกเป็น 10 เล่มออกมาเลยนะครับก็สามารถติดต่อซื้อได้ที่เว็บไซต์
อืม
avocadobooks.co นะครับแล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นคิโนโคริยะไดอินหรือร้านใดๆก็แล้วแต่ก็มีจำหน่ายรวมไปถึงร้านหนังสือเล็กๆที่เป็นร้านหนังสือออนไลน์ด้วยนะครับปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่ามีคนรักหนังสือไม่น้อยนะครับที่เขาเปิดร้านของตัวเองขายใน
อืม
Instagram ขายใน Line ขายใน Facebook ขายใน TikTok นะครับเป็นร้านออนไลน์ตรงนี้เราก็จัดส่งหนังสือของเราเนี่ยไปให้เขาขายด้วยเหมือนกันเพื่อกระจายรายได้ไปสู่คนที่รักหนังสือครับผม
ครับ ครับผม
ค่ะ
อืมดีมากๆ
avocadobooks.co นะฮะ
ครับผม
เลย
สนับสนุนกันได้ครับวันนี้ครูทอมขอบคุณนะคร
ขอบคุณ
ขอบั
บ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
คุณมากเลยขอบคุณนะค
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ะ
ั
บแค
บขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทวอล์กคาดหวังการเดินลีลาของครูทอม
ขนาดนั้นเลยฮะ
เฮ้ย
จัดเลยครับ
กล้องอยู่ตรงนั้นกล้องอยู่
เฮ้ย
ผม
ตรงนั้น
เฮ้ย
นี่
ไปอะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโดบุ๊กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยลุกเป็นไฟลุกเป็นไฟเอา อันนี้แจกมือถือด้วย
อะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโด
โอ้ ย